ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือเกษตรผสมผสานไทหล่มเด้อ อยู่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สิมาบอกวิธีที่เฮ็ดแบบผสมผสานเด้อค่ะเด้อ อันนี้หลักเนี้ยก็เอาใช้ต้นเพกาหรือว่าต้นมะลิน ลิ้นไม้ลิ้นฟ้านี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้มะถั่ว แล้วเราก็ใส่ดาง ใส่ตะข่ายนะคะ เราก็ประหยัด เพราะว่าถึงช่วงเวลาที่เราต้องตัดมะลิ้นไม้แล้ว ก็เลย เอ้า เอาถั่วปลูกแซมดีกว่า เพื่อได้ประโยชน์ ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำพุ่งนะคะ มีสองฮู เขาเปิดรถเลยค่ะ นี่เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะคะ นี่อายุประมาณเกือบจะได้เดือนแล้วค่ะ อันถั่วเนี่ย 20 กว่าวันละ กำลังงามค่ะ วันนี้รดน้ำใหม่ ที่มาถ่ายทอดให้เบิ่ง เฮ็ดมากันนานแล้วค่ะ อายุก็หลายละ เฮ็ดมาหลายปีละ บ่มีโอกาสที่สิได้เผยแพร่ความรู้หรือว่าอันประสบการณ์ที่เฮ็ดมากัน มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าทางหล่มสักนี่สิเฮ็ดจั่งใด เกษตรเฮ็ดจั่งใดจ้ะค่ะ กับเนื้อที่ 2 ไร่นะคะ เดี๋ยวตอนสิอัปเดตตอนที่มันออกดอกแล้วก็ตอนเก็บให้เบิ่งว่าทางบ้านเฮานี่เฮ็ดจั่งใดกัน เก็บตอนใดเฮ็ดจั่งใดนะคะ ค่ะ อันหญ้านี่เฮาก็เอาออกให้หมดแล้วนะคะ ดายหญ้า ดายหญ้าออก ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นหัวนกเขาแล้วละ ใกล้สิออกดอกแล้วค่ะ หัวนกเขานี่คือเป็นซอ เป็นซอออกมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เนี่ย มันจะเป็นออกเป็นหัวนกเขาขึ้นมา เดี๋ยวก็สิหัวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวสิมาถ่ายอีก นี่ค่ะเนี่ย หัวนกเขา เขาเอิ้นหัวนกเขานี่มันกำลังสิออกดอกแล้วค่ะ มันก็สิมีดอกขึ้นมาเรื่อยๆ เฮาก็พยายาม มันมีแหน่งออกมา ก็พยายามเอามาจับมันขึ้น ขึ้นตะข่ายนะคะ เพื่อว่าให้มันตกแล้วให้มันเกาะตะข่ายขึ้น ต้องทำเว้นวัน เอามาขึ้น เว้นวันเว้นมื้อมา เว้นมาจับขึ้น จับยอดมันขึ้น ค่ะ อย่างต้นเนี้ย เห็นบ่ เราก็ต้องมาจับยอดขึ้นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ เกี่ยวขึ้น เกี่ยวขึ้น ให้มันจับแล้วก็เกี่ยวขึ้น ไปสุดตะข่ายสุดดางนี่นะ ค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ วางน้ำพุงเบิด พุงสองฮูค่ะ ตอนนี้เด้อ กดติดตามไปเด้อค่ะเด้อ จะหาเฮ็ดใหม่